สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมวันนี้ผมพามาชมลายล้อ ZEUS Cobra นะครับลายจะเป็นเหมือน Evo Cross นะครับอ่าเป็นลายเหมือน Evo Cross นะครับเป็นโมเดล by Lenso นะครับตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสวยมิติเนี่ยใส่กับตัวรถ Revo นะครับที่ไม่อยากให้ล้อเนี่ยล้นเกินซุ้มมากเกินไปนะครับแล้วก็ไซส์ยางที่มัน อ้วนๆกับ สองหกห้า สองสี่ห้า เอ้ยไม่ใช่สองหกสิตัวเตี้ยนะครับใส่ได้กับ สอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหก ตัวนี้ Revo ตัวเตี้ยนะครับใส่ได้เลยนะครับผม เลี้ยวไม่ติดแน่นอนนะครับกับสเปค ขอบสิบหกกว้างแปดนิ้ว ออฟเซ็ต ยี่สิบนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้นะครับไป ตัวดุมล้อตรงกลางนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็น ห้ารูร้อยยี่สิบสี่นะครับซึ่งกล่องอันนี้ไม่ใช่กล่องของมันนะผมเอากล่องมา เก็บไปแล้วลืมนะครับแต่เดี๋ยวรอชมนะครับอยู่ในตัวรถแน่นอนนะครับตัวนี้ก็เป็นงานอะไรเอ่ยเหมือนจะเป็น มันมันไม่นูนนะมันมันมันเป็น เหมือนเป็นงานกลึงหรือว่าพ่นทับสติกเกอร์ไม่แน่ใจอุ้ย งานกลึงหรือพ่นทับสติกเกอร์ไม่แน่ใจนะครับ แต่เอาง่ายๆดุมตรงกลางตรงนี้นะครับเป็น ห้ารูร้อยสี่นะครับใส่กับ Revo แล้วก็ใส่กับพวก ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี พวก ซี อาร์ วี ที่อยากแบบสายลุย Gen หนึ่งอ่ะอ่ะใส่ไปเลยนะครับกว้างแปด off ยี่สิบตัวนี้ใส่ได้แน่นอนนะครับ ก้านนะครับหนาไหมหนาสวยแข็งแรงโคตรๆแน่นอนนะครับความหนานี่ ต้องมีเกือบนิ้วนะครับนี่นะครับ มิติก้านนะครับ มีความยกเบาๆด้วยนะไม่ได้เรียบแบบ ดันออกมานะครับมีความยกเบาๆนะครับ มิติก้านอ่าตัวก้านตรงนี้ก็ยังคงอยู่ด้านในนะครับมีระยะตรงนี้ออกเนี่ยตรงนี้ประมาณ ครึ่งนิ้วครึ่งเซนครึ่งเซนไม่เกินเซนเนี่ยตรงนี้ประมาณเซนไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ขอบด้านนอกก็เป็นขอบเรียบๆนะครับสีดำด้านเหลือบเงานะครับสเปคขอบสิบหกกว้างแปด ออฟเซ็ต ยี่สิบนะครับอ่าไม่ใช่ล้อเบานะครับเป็นล้อ casting นะครับ by Lenso นะครับตัวนี้ ชื่อว่า ZEUS Cobra นะครับ Rally นะครับตัวนี้ ตัว Rally นะครับอ่า สวยๆเลยนะครับกับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เราจะยางตัวไหนเดี๋ยวมาคุยกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยาง Hankook สอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหกนะครับล้อตัวนี้พร้อมยางตัวเตี้ยนะครับจบไปเลย สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับเบอร์โทรด้านบนขวามือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ